กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้ว วันนี้จะมาเล่น 99 คืนในป่า รอคนเล่นด้วยดีกว่า
เปิดไว้ละเปิดไว้ละเออ
ไม่ใครจะเล่นด้วยมั่ง
ใครตะกี้นะที่เล่นกับเราอ่ะ
เด้
ตะกี้ใครนะที่คุยกับเราอ่ะ ไอเชี่ยยังไม่
เดี๋ยว
ปล่อย
ใช่เพื่อนเรา ไม่ใช่เพื่อนเรา ขอคุยกับเพื่อนเราแป๊บหนึ่งนะ
เอาหายไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์
คุยกับเพื่อนเราก่อนแป๊บเดียว คุยเสร็จแล้วก็มาเข้าเลย แต่นี้ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะเพื่อนออกก่อน มาดูซิ ว่าจะได้ทำอะไรมั่ง อย่างแรกก็อันนี้เราใช้คานักสนับสนุนนะ อย่างนี้เราก็ชอบเล่นอย่างนี้แหละ เอาใส่กับคนแบบเก่งๆอ่ะ แต่ เราก็ชอบมาตัดไม้สองต้นที่มันติดกันด้วย เพราะมันจะได้ไม่ต้องขี้เกียจแบบเนี้ย ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้กันก็ไม่ได้ขี้เกียจอะไรขนาดนั้นนะ มันก็ดีอยู่นะ <sighs> โอเค เก็บไม้ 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 1 3 4 5 ลากไป ลากไป จะไม่ถึงเวล2ช่วงนี้เสียงแหบหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ เป็นเจ้าของช่องที่เคยเป็นเจ้าของมาก่อน และทีนี้พี่เราก็มาทำแทนเรา และทีนี้เราก็จะลองมาลองดู ว่ามีใครจะจำเราได้อยู่ไหม ก็คือเจ้าของช่องของนัชชาเองอะ ลองไปดูกันได้ เพราะว่าเราเคยไลฟ์สดอยู่นะ แต่อันนี้ขี้เกียจไลฟ์อะ ไม่อยากไลฟ์ ส่วนใหญ่จะไลฟ์แต่ในแอป TikTok ในช่องแอป TikTok ชื่อว่า นัชชาดีไว้ช่องใหม่ นี่คือช่องในแอป TikTok แล้ว เอาเก็บเหล็กเก็บอะไรเข้าไป เก็บอะไรเข้าไป เหล็ก ถ่าน เดินกลับแคมป์แล้วดีกว่า เอาไปบดอะไรอย่างนี้ไง เลยเอากลับแคมป์ กลับแคมป์ ได้ถ่านมา2อัน เติมไฟดีกว่า ปังปัง ไฟเวล3แล้ว อันนี้มันเป็นอะไรหรือเปล่า มันเป็นดินแดนโซนลาวาหรืออะไร ไบโอมหิมะหรือไบโอมลาวา แป๊บหนึ่งนะ แต่เกมมันค้าง โอ้ย หวังว่าน่าจะไม่มืดนะ โอ้ย ไม่น่าพูดเลย จะมืดแล้วเนี่ย เฮ้ย เสียวตายจริงๆ เก็บเก้าอี้ไปบด เอาอันนี้ไปด้วยดีกว่า อันนี้คลิปไม่ค่อยยาวนะ แค่5นาทีพอ เพราะว่าเราไม่ เพราะเราขี้เกียจเล่น ปัง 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 โอ้ย เสียวตายอ่ะ ตายซะ ว้าว มาเปิดกล่องกันเถอะ หวังว่าน่าจะได้ของดีนะ คิดว่า นั่นไงขวานดี กลับเคมแล้วดีกว่า เดี๋ยวหมาป่ามากัด เดี๋ยวตุย ดูแผนที่ก่อนดีกว่า เสียวหมาป่ามากัดจังเลย ไม่น่าพูดเลย <coughs> รีบกลับแคมป์ดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นไบโอมลาวานะ ทุกคนว่าไหม ขอปลดก่อนแล้วลองไปดูใหม่ เพื่อนเติมเราก็เติมด้วย นายลองไปดูซิ ไบโอมลาวา ไบโอมลาวา เราชอบไบโอมลาวามากเลยอ่ะ เพราะมันดี เพราะเราชอบไบโอมลาวามากที่สุดแหละ เพราะมันจะมีดาบนรกกับกระสอบนรกเราโคตรจะชอบเลย เพราะสิ่งสองสิ่งนี้เราชอบมาก ถึงบางรอบเราจะตายนะ อ้ายหมาป่าอีกแยะ โอ้ยทำไมหมาป่าถึงใจร้ายจังเลย ฉันไม่ชอบหมาป่าที่สุด เพราะหมาป่าชอบทำร้ายคน <coughs> ทุกคนชอบหมาป่าไหมเราไม่ชอบเลย ยิ่งหมาป่าอัลฟาเราก็ยิ่งไม่ชอบ เอ้ยใช้แบนเดดก่อนดีกว่าเดี๋ยวตาย ฮะ เสียวตายที่จุด อ่ะ คลิปก็จบกับเพียงเท่านี้แล้วนะ บุยบุย